ตาพี่ลินเรียก
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะ ตอนนี้ งามโชคจะไปเที่ยวไหนเนาะ พี่เสียกับอลาจะไปเที่ยวไหนเนาะวันนี้ ตามไปรับชมกันได้เลยนะคะ โอเล่มอง นู่นค่ะ เจ้าวากับแม่เดินอยู่นู่น
ที่ทันทีหรืออัตโนมัติเลยเนาะ
เออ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  เออเงี้ยเงี้ยเออเออ เออดูเจ้าวาเออ วาวา วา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  วาวา เอางามขึ้นเอางามขึ้นเออ เออไอเออเออความคลังเออเออ
เร่งใช้อะไร
เออ เออรีบแรงกลัวไม่ทันเขารีบ รีบจัด เอ้ยเอ้ยหายใจหายคอหน่อยงามเออเออเออเบิ่งเขาหาวไหม เออเร่งพี่บอกว่าเออเร่ง ช้างงาชนกันแล้ว ตอนนี้พี่เวียบอกช้างงาชนกันแล้ว ใส่กันดีเทะ ฮะโอ้ยเบิ่ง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  โอ้ยดูเจ้าว่าเขา ว่าเอ้ยว่า ลัดหน้าลัดหลังเลยวะ ฮะ โอ้ยว่าโอ้ยว่าดีใจแรง ว่าดีใจพี่งามมาหาเอาเลยเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย จักจาจักมูเด้อพี่น้องเอ้ย
เชื่ออัตโนมัติเลยเนาะ
เออเออ เออหายหายเลยบอกว่า
เก็บเลยเนาะ
หายเจ็บเลยเออ
อัตโนมัติเลยเนาะ
ดีใจแรงเนาะ เออดีใจแห้ง ดีใจแห้ง
เอาไปดิอย่าเอาไป
เออ เออ เออดีใจแรงเออ ฮ่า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 คือโมกแค่ไหนฮ่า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 คือโมกแค่ไหนโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ หาวตื่นหาวตื่นเออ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 อ่ะเย้ยหนู เน่เน่พี่บอกเน่เน่
นั่นนั่นนี่โซ่ใส่บ่
เฮ้ย เฮ้ย หาวตื่นหาวตื่น บ่ละเออ อะละมาเจอน้องเด้ น้องก็ดีใจเห็นพี่
เนาะฮะนมรถเนาะธรรมชาติมันหยุดกันนะ เออ
ว่าเอ้ยว่าอีหนู
เองชื่อยังแต่เราเกิดมันคือสมองอะไรนี่ ลารุนวาลันถามจี้ได้
โอ้ยว่ากระตื่นเต้นสะเดยเตหนู ฮะ ฮาลอยอยู่ มือนะเขาจะกินยา โอ้ยหนู ขึ้นหอดเข้าหาแห้งบ่ ขึ้นหอดแห้งโอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่งามกินหญ้าไปลูกพี่งาม กินหญ้าไป กินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน กินหญ้าก่อน
ดึงออกมาข้อหนึ่งนั่นแหละอย่างนั้นแหละแล้วใส่ข้างอย่าอย่าใส่ตรงใส่ข้างใส่อย่างนั้นไม่ได้ เออ
เฮ้ย
ปล่อยเลย
เยอะ อ่าโอเค ตามเขามาแล้ว
โอ้จอสีกินเจืองตัวหน้านี่ ข้างๆจุ่มลงไปว่ะ
ปังอะ
อืมไม่ลก กินนี่แหละนั่นเขาปักธงไว้อยู่ โอ้ โอ้ยอีหยังละวะ อีหยังละวะไปแล้วพี่งามไปแล้ว พี่งามไปนู่นแล้ว โอ้ยวิ่งตามเขาแล้ววิ่งตาม <laughs> พี่งามค่อยๆกินลูกไม่ต้องรีบ โอ้ยสงสัยจะไม่ได้กินนะน้องกวน น้องกวนพี่แล้ว
จะวิ่งอ่ะ
หน้าเขาอย่างไร
แต่มันจะวิ่งเนี่ย
ไล่ไล่ไล่
นี่มันไม่ค่อยติด
มันไปไม่
โอ้ยโอ้ย
จัดให้คนละสองโป๊สิ
มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เออเออจะไปหาแม่หรือหาพี่วิ่งกลับคืนแล้ว เอาอยากมาก็อยากมาอยากไปก็อยากไป
ว้าว้า
<laughs> โอ้ พี่งามกินหญ้าอยู่นะ
มา
มาแล้วมาแล้วใครมาแล้วนี่ เออ
อ่าฮะมูโตโต
เออ
เยอะ
ลงไม่รู้เรื่องเลยเนาะ เดี๋ยวก็ติดลมเด้อ เดี๋ยวก็ติดลมเด้อมาแล้วค่ะมาแล้ว วิ่งมาหาพี่แล้ว วิ่งมาหาพี่แล้วหน้าตั้งมาเลย หน้าตั้งมาเลยยืยยืยยืย หน้าตั้งมาเลย มาชวนพี่ไปเล่น นี่เราลงเกียร์ เออเออ เออวาเด้อวาเด้อนั่นวาเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยอะไรหรอกไม่ได้กินหรอกเนาะพี่งาม ถ้ามีคนกวนขนาดนี้สงสัยสิบ่ได้กินหรอก
เสื้อก็ไม่ใส่รองเท้าก็ไม่ใส่เนาะ
มันพี่งามกินไปทางนู้นลูกหนุนหญ้าเขียวๆอยู่ทางนู้น
มานั่งกันมันกินมันไปยังหนู
ดึงขึ้นอีกลูก
มาแล้ว
ทำไมมันก็ไหลแบบ
โกโก้วามาแล้ว
ไม่ไม่บอก ใส่โกโก้บ่า
ไอโอ ล่องเรือหารัก
กินยากสนุกเลยนะคะวันนี้พี่งามมาเที่ยวนะคะคุณแม่ค่ะ
กระโดดลูกกระโดด
เออ ลาเตะตื่น
ต้องใส่ปอก ขาหรือเปล่า
ยายดาวลุง
ปอกขานี่ไม่ค่อยดี
น้ำขึ้นแบบ เนี่ยค่ะคุณแม่ น้ำขึ้นเยอะมาก ตอนแรกว่าจะพางามโชคข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะคะนู่นหญ้าเยอะแยะเลย ก็ไปไม่ได้นะน้ำขึ้นยังไม่ลดนะคะน้ำยังไม่ลด ว่าจะพาไปหากินหญ้าแถวนาเนาะแถวนาเราที่อยู่ฝั่ง น้ำมูลอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่แปลงหญ้าเราอยู่ฝั่งนู้น ว่าจะพาเด็กๆไป ก็ไปไม่ได้อืม วิ่งอย่างเดียวนักกีฬาเนาะ นักวิ่งเนาะ นักวิ่งทีมชาติ นักวิ่งเอ้ยเดินไปไหนนั่น
อืม อืมใส่ของบิ๊กเบียนะ
นักกีฬา นักกีฬาทีมชาติ โอ้ยชนพี่งามตกเด้อ
มันคือมันคือตัวตะเบนเนาะข้างข้างนี้เนาะ
ชนพี่งามตกฝั่งนะ อืม พี่งามก็กินหญ้าชิวๆนะคะ
ผมจะมีอาบันอาบันซีเนาะ
นี่กี่เมานี่นะอีเด็กไปจุ่ม
<laughs> ฉันอยากดูน้ำด้วยไง <laughs> อยากดูริมตลิ่งเป็นยังไง ตลิ่งดีหรือเปล่า สำรวจ นี่นี่นี่ไปกินทางนี้ลูก
กับเลือดจึงเลียตัวนู้น
อืม นี่กินมาทางนี้นี่
เดี๋ยวแม่นมาโอเต้พวกนี้
แต่เจอกิลือมันเลิงจะได้จึงจริง
<laughs>
ไอ้นี่มึงกิลือเลิงมันเลย
กี่หาวเนาะ
ลือลือถ้า งามโมตามกรมือตามแอดออดแอดออดตามจำเลย
แต่ก็ลือมันมันเจออันนี้จะได้
อืม
ออดออดโรเลยบ่ เออ ออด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 โรเลยพี่
ข้าวมัน ไม่กินข้าวข้าว ข้าวยำมะม่วง ข้าวมะม่วง สามคนหนึ่ง เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้แต่เลี้ยงมัน เขาใส่นี่นี่เบ็ดมองเลยตาขายจัง